กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
มาประชัน cover กันแล้วครับคราวนี้ครับคุณโป้งเหน่งกับคุณดาวบอกแล้วว่าศักดิ์ศรีพอๆกันพอๆกัน
หน้าตาเหมือนแบบว่าไม่เป็นมิตรกัน
ทำไมอ่ะทำไมนี่เขามานี่เขาไหว้ก่อนน้องเขาไหว้
ดีใจด้วย
ครับ
กำลังจะได้
อ๋อคือมีน้อง
ครับผมลูกใครอ่ะ
ไม่รู้ผมหลับไม่รู้ผมหลับตอนนั้น แต่ตอนนี้ผมเครียดเรื่องท้องเรื่อง
ทำไมเครียดทำไม
อ๋อแมวที่บ้านก็ท้องด้วยแมวที่บ้านก็ท้องด้วย
อ้าว แล้วผัวมันล่ะ
ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมต้องรับผิดชอบอันไหนมั่ง
อ๋อ
แมวก็เรื่องของแมวสิมันออกไปเที่ยว
แต่อยู่กับผมนะแมว
เข้าใจ
แต่เมียอยู่กับคนอื่นเราอยู่กับแมว
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเมียท้องเป็นไงเมียพี่ท้อง
ตอนนี้ท้องครับลูกคนที่7กำลังจะออก
ลูกคนที่7เนี่ยเมียเขาท้อง
ครับผมท้องกับกุมารครับ
ต้องชื่นชมพี่พวกเน่งกับแฟนเขามากนะเขารักกันมากแฟนก็ถามว่าตัวเองเขาอ้วนไหมพี่พวกเน่งบอกว่าไงแล้วไหม
ว่าอะไร
เราไม่ได้รักที่เธออ้วนรักที่เธอเป็นเธอ
นี่
แล้วเมียเขาบอกว่าตัวเองอุ้มเขาไปหาตู้เย็นหน่อยเขาหิว พี่พวกเน่งบอกว่าเดี๋ยวกูอุ้มตู้เย็นมาให้มึงง่ายกว่า
ขยันขยันอำ
เอาล่ะทางหน้าพี่บ้องเหน่งนะ4แผ่นป้ายครับมีแอดด้ารองเท้าลำลองนะฮะมีเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคูคูเฟรชและตาซอยเอ็กซ์ตร้า300และลูกชิ้นหมูโฮเด้ง1แผ่นป้ายครับอะไรดีครับพี่
และตาซอย
และตาซอย เป็น คุณสังทองสีใสลิเกไร้แฟน
ครับผม
จะมีสาวใด สาวไหนหรือใจลิเก ไม่รวยไม่เก๋ สงสารลิเกเถิดน้อง
ฝั่งคุณดาวมี4แผ่นป้ายเช่นเดียวกันนะครับเริ่มจากอัมพลฟู้ดทิพรสปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริกและง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1ครับ4แผ่นป้าย อะไรครับ
เอาง่วนศูนย์ตามือที่1ครับ
ง่วนศูนย์ครับเป็นเพลง ศักดิ์ศรีคนโสด
ง่ายเพลงนี้
อะไร
สบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่งอใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศรีคนโสดนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา
อ้าวเดี๋ยวดูวัดกันนะฮะคู่นี้ใคร
จะชนะนะครับอยู่ที่กรรมการครับ
ลิเกไร้แฟนครับป้องแดงเชิญยิ้มครับเชิญ
ความรู้สึกนะครับที่ได้มา cover เพลงนี้ก็คือพูดกันง่ายๆว่าครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นนะตอนนี้ขณะนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ถามว่าชอบไหมชอบครับดีใจเพราะว่าเพลงของคุณสังทองเนี่ยผมเคยฟังมาตั้งแต่สมัยผมยังรุ่นอยู่นะครับแล้วก็อยากร้องมากเลยวันนี้ตั้งใจเต็มที่เลยครับชื่อเพลงลิเกไร้แฟนครับ เป็นเพลงหวานนะครับน่ารักเลยแต่ว่า สังเกตที่หน้าของผมนะฮะระหว่างหน้าผมกับเพลงนี้มันจะเข้ากันไหมเดี๋ยวจะพลิกบทบาทให้ดูนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า ผัดแป้งแต่งตัวหวีหัวเตรียมเล่นลิเก คนดูหาย มาชมลิเกแสดง ผู้ชนอย่างผม ผู้ชมไม่ต้องระแวง บทรักบทไหน เล่นได้ไม่ต้องชี้แจงเวลาแสดงแข็งแกร่งออกหน้าเวที แต่ชีวิตจริงผมเกี่ยวผู้หญิงไม่เป็น ลำบากยากเข็น ไม่เห็นมันหน้าเวที หา แฟนแสนยากคนรักผมไม่เคยมี ขาดคู่เคียงมอนต้องนอนทอดถอนหรือดี ลิเกคนนี้ยังไม่มีคู่ครอง จะมีสาวใดสาวไหนเห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เกสงสารลิเกเถิดน้อง จะรักไม่คลายมอบกายให้เธอครอบครอง พี่ขอสัญญาน้ำตาไม่ให้ไหลนอง จะหัดให้น้องรำร้องลิเกคู่กัน อย่าไปเชื่อใครเขาพูดใส่ลายน่าดูลิเกเจ้าชู้มีคู่เป็นร้อยเป็นพัน ถ้าจริงนังว่าผมคงไม่มาลำพัน จะมีบ้างไหมสาวใดที่ใจ ตรงกัน
จะมอบรางวัลรักมันเป็นแฟนลิเก จะมีสาวใดสาวใหญ่เห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เก สงสารลิเกเถิดน้อง จะรักไม่คลายมอบกายให้เธอครอบครอง พี่ขอสัญญาน้ำตาไม่ให้ไหลนอง จะหัดให้น้องรำร้องลิเกคู่กัน อย่าไปเชื่อใครเขาพูดใส่ลายหน้าดูลิเกเจ้าชู้มีคู่เป็นร้อยเป็นพัน ถ้าจริงนังว่าผมคงไม่มารำพัน จะมีบ้างไหม สาวใดที่ใจตรงกัน จะมอบรางวัลรักมันเป็นแฟนลิเก
วันนี้ได้มา cover เพลงของพี่เก่งชชยะมีความรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นสิริมงคลกับเส้นเสียงผมครับวันนี้เพลงที่จะมา cover ชื่อเพลงว่าศักดิ์ศรีคนโสดมาในแนวของผมดาวขำมินจะแหวกแปลกแนวไปขนาดไหนเดี๋ยวคอยดูนะผมจะทำให้มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะไม่เหมือนเดิมอ่ะผมพูดได้แค่นี้แต่ว่า ของผมอ่ะจะเป็นของผม ประเทศไทย
โบราณบอกว่าเวลาโสดโสดนั้นคือราบอันประเสริฐคนที่มีคู่ไม่รู้หรอกโสดนั้นคือราบอันประเสริฐขาดเธอไปก็คงไม่ตายอยู่คนเดียวก็ยังสบายไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลายโสดก็มีศักดิ์ศรีสบายดีคืนนี้ฉันโสดโสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธสบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่ง้อใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศ สีคนโสดนานานาโอนานาโอนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา ศักดิ์ศรีคนโสด คำที่เธอเคยบอกนั้นคำลาที่บอกฉันมันก็ทำให้รู้ว่าใจเธอนั้นดำดำยิ่งกว่าน้ำเน่าดำยิ่งกว่าถูกไฟเผารู้ว่าตอนนั้นฉันรักเธอทำไม โสดแล้วเอ้ยคืนนี้ฉันโสดไม่ต้องง้อใครไม่ต้องแค่ใครโสดแล้วจำคือคนไม่ขอทนเป็นควายคืนนี้จะโสดให้ตายโสดให้หมามันเสียดายถ้าเธอไปก็คงไม่ตายอยู่คนเดียวก็ยังสบายไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลายโสดก็มีศักดิ์ศรีสบายดีคืนนี้ฉันโสดโสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธสบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่ง้อใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศรีคนโสด โอนานาโอนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา ศักดิ์ศรีคนโสด เธอไปก็คงไม่ตายอยู่คนเดียวก็ยังสบายไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลายโสดก็มีศักดิ์ศรีสบายดีคืนนี้ฉันโสดโสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธสบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่งอใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศรีคนโสดนานานาโอนานาโอนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา ศักดิ์ศรีคนโสดสบายดีคืนนี้ฉันโสดโสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธสบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่งอใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศรีคนโสดนานานาโอนานาโอนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา ศักดิ์ศรีคนโสด คืนนี้จะโสดให้ตายโสดให้หมามันเสียดาย ที่จะโสดให้ตายโสดให้หมามันเสียดาย คืนนี้จะโสดให้ตายโสดให้หมามันเสียดาย ศักดิ์ศรีคน โสด เหนื่อย
เหนื่อยทำไมเหนื่อยทำไม คุณเก่ง
ครับ
เพลงคุณทำนองแบบนี้อ่ะ ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยใช่ไหม
มันร้องขนาดนี้ผมต้องย้ายลงลิเกหนี
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฟังทางด้านพี่สุเทพก่อนพี่สุเทพฮะเป็นไงบ้าง
ถือว่า cover ได้ดีเขาร้องเพลงได้ดีอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าผมว่า มันต่ำไปนิดนึง
ที่แรกซ้อมมาก็พอดีแหกปากแหกคอไปเสียงก็เลย
อ๋อ
โอเคเสียงตัวเรา
เลยเอาลงต่ำเลย
ผม
แล้วน้องเก่งครับ
ครับผม
ที่พี่ดาวร้องเป็นยังไงบ้าง
คือก็ร้องเป็นพี่ดาวเลยครับ และอย่างเพลงนี้เป็นเพลงสนุกที่ร้องยากอยู่แล้วครับแล้วก็มันมีจังหวะหายใจเนี่ยยากว่าจะหายใจตรงไหนอยู่นี่ครับแต่พี่ดาวทำได้ดีแล้วก็โคตรมันเลย โคตรมันนะมันมากมันมาก
ขอโทษครับขอโทษไม่ใช่ยากมาก
ยาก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 อ่ะ
โอเคฟังคณะกรรมการหน่อยนะฮะ
พี่โป้งเหน่งนะบอกเลยว่าเราเห็นตามทีวีเขาจะร้องเงาเสียงนู่นนี่นั่นร้องเล่นไป แต่ครั้งนี้เขามาจริงจัง
ครับ
ฉีกตัวเองเป็นนักร้องจริงๆร้องลิเกไร้แฟนฟังดูแล้วเนี่ยก็ตรงกับตัวเองที่เป็นลิเกจริงๆครับแต่ด้วยอายุด้วยพลังเป็นเบาหวานด้วยเป็นความดันด้วย
ทำไมมันรู้วะ
เสียงเขาก็ทำให้แผ่วไป
เหมือนแผ่ว
พลังเหมือนคนน้ำตาลตกอ่ะ ต้องโดบน้ำตาลหน่อยจะมีพลังมากขึ้นแต่ร้องด้วยสังขารที่พยายามสู้เต็มที่แล้ว
ใช้คำว่าสังขาร
พี่สู้เต็มที่แล้วร้องดีกว่าทุกรายการเลย
โอเค
ร้องดีกว่าทุกรายการแต่คุณดาวนี่ศักดิ์ศรีคนโสดนี่มาเป็นแอคคาราบาวมาเป็นอาจารย์ไข่ ตรงกับ character ของเขา
หลายคนผสมกันเลยทีเดียว
ร้องเพื่อชีวิตร็อกเขามาเต็มมากเหมือนเขาเล่นคอนเสิร์ตและมีความสนุกมากช่วงที่ peak ที่เสียงดังขยี้ ขยี้มากลิเกนั่งน้ำตาลตกอยู่งี้ ต้องย้ายลิเกหนีเลยต้องบอกว่าคุณดาววันนี้มาดีมาก
มาดีมาก
ชื่นชมครับผม
ถือว่าเป็นการสู้กันระหว่างสดปะทะเก๋านะครับคุณโป้งเหน่งนั้นเก๋าอยู่วงการมานานแล้วแล้ววันนี้ดึงเอกลักษณ์ของคุณสังทองคือคุณสังทองเนี่ยแม่กลเนี่ยจะเป็นกล
ลอลิงแล้ว
ลอหนูไปจะเป็นลอลิง
เป็นลอลิง
นะก็คือเอามาแทรกได้ถูกที่ถูกเวลานะครับแต่ว่าก็ด้วยสภาพร่างกาย
สภาพไอ้นั่นสังขารไอ้นี่
สภาพต้องมาเจอกับทางดาวที่เขาวันนี้มีทั้งร็อกมีทั้งเพลงเพื่อชีวิตอย่างที่เราฟัง
ออกแนวเพื่อชีวิตพี่วันนี้
ครับได้ทีได้จังหวะนี่ขยี้เลยนะและแต่ว่าก็ทำได้สนุกได้ลงตัวตรงที่ว่าจังหวะมันลงป๊อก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 เลย นะครับเก่งทั้งคู่ครับวันนี้เก่งทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้พี่เทพบอกว่าอะไรนะมันต่ำไปเหรอ
คีย์มันต่ำ
แต่หนูกลับชอบนะ
ทำไมฮะ
หนูกลับชอบเพราะว่าเพลงที่แบบคีย์ต่ำๆแล้วก็ เพลงที่เป็นช้าๆเนี่ยพี่โป้งเหน่งเขาจะทำดี
เอาเหรอ
เพราะเขาเป็นคนต่ำช้าเขาจะร้อง
ต่ำไม่ทันคนอื่นเขาเรียกต่ำไม่ทันคนอื่น
แต่ไม่ทันคนอื่น
ทั้งเก๋าแล้วก็เจ๋งด้วย รวมกันเป็น
เก๋า
ส่วนคุณดาวนี่โอ้โหดาวเอ้ยดาวใจพี่ตั๊กไปเลยอ่ะโอ้โหแบบ ทำไมก็มันนะมันมากๆเลยเข้ากับดาวมากเลยอ่ะเหมือนเขาทำมาเพื่อดาวเลยอ่ะแบบเหมือนเป็นร็อกอะไรเงี้ยป่าหนูชอบมากเลย
เก่งที่ยังชอบเลยนะ
เก่งยังชอบเลยอ่ะ
เจอโจทย์ยากทั้งคู่ แต่ก็เหมาะกับพี่โป้งเหน่งนะครับเพราะว่าเป็นลิเกผมชอบตอนเปิดตัวมากอยากให้เปิดแค่นั้นก็จบไปเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้ร้อง
ยังไม่ทันได้จับจีบแล้วจะให้เลิกแล้วเหรอ
ก็ยังชื่นชอบชื่นชมพี่โป้งเหน่งเหมือนเดิมนะก็คือมาโชว์ให้เราได้เห็นศักยภาพลิเกด้วยของดาวได้เพลงของเก่งก็คือโจทย์ยากด้วยแล้วแต่ก็ทำออกมาเป็นตัวของดาวเองก็ไม่รู้จะติอะไรเลยเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย พูดเล่นล้อเล่นหยอกป๋าคือไม่รู้จะติอะไรเลยคือมันกลายเป็นเพลงของดาวอันนี้คือเจ๋งอันนี้ก็ชื่นชอบด้วยครับ
ดูเผินๆเนี่ยเหมือนดาวจะดูดีนะแต่จริงๆคู่นี้สูสี เพราะว่าพี่โป้งเหน่งเนี่ยเขามาแบบมาดีแต่ว่าไม่มีหมัดน็อก แต่ก็ไม่มีข้อเสียนะ ดาวเนี่ยหมัดน็อกเต็มไปหมดเลย จนหลายๆหมัดเนี่ยมันพลาดมันโดนคางตัวเอง
โดนสวน
ช่วงแรปมันส่วนล้มพี่ร้องเนื้อเร็วไปกว่าจังหวะเขาอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งแต่ข้อเด่นเยอะเพราะว่าเอาลีลาหลายๆคนมารวมกัน
ลูกเล่นเยอะเหลือเกิน
แพรวๆดูโดดเด่นแต่ก็มีแผล ก็ต้องมาดูกันว่าเรากรรมการจะให้ยังไงนะแต่ว่าทั้งคู่นี้ผมถือว่าทำให้ออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์มากครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละเอาละ
ก็คนละแบบคนละสไตล์ช่วงหน้ากลับมาแล้วมาดูผลกันครับใครจะชนะครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
มาลุ้นกันครับ
คู่นี้ปะทะกันถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับถือว่าสมศักดิ์ศรี
ผัดแป้งแต่งตัวหวีหัวเตรียมเล่นลิเก
ถือว่า cover ได้ดีเขาร้องเพลงได้ดีอยู่แล้ว
เป็นการสู้กันระหว่างสดปะทะเก่า
ครับ
นะครับ
ร้องด้วยสังขารที่พยายามสู้เต็มที่แล้ว
ใช้คำว่าสังขาร
จะมีสาวใดสาวไหนเห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เก๋ สงสารลิเกเถิดน้อง
ทั้งเก๋าแล้วก็เจ๋งด้วย รวมกันเป็น
เก๋า
พี่โป้งเหน่งเนี่ยเขามาแบบมาดีแต่ว่าไม่มีหมัดน็อก แต่ก็ไม่มีข้อเสียนะ
จะมอบรางวัลรักมันเป็นแฟนลิเก
โบราณบอกว่าเวลาโสดโสดนั้นคือราบมันประเสริฐ
ได้ทีได้จังหวะนี่ขยี้เลยนะแล้วแต่ว่าก็ทำได้สนุกได้ลงตัวตรงที่ว่าจังหวะมันลงปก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 เลย
ก็คงไม่ตายอยู่คนเดียวก็ยังสบาย
เพลงนี้เป็นเพลงสนุกที่ร้องยากอยู่แล้วครับแล้วพี่ดาวทำได้ดีแล้วก็โคตรมันเลย
นานานาโอนานา ศักดิ์ศรีคนโสด
เขามาเต็มมากเหมือนเขาเล่นคอนเสิร์ตและมีความสนุกมากเพราะฉะนั้นไอตอนที่แรปเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
คำที่เธอเคยบอกนั้นคำลาที่บอกฉันมันก็ทำให้รู้ว่าใจเธอนั้นดำดำยิ่งกว่าน้ำเน่าดำยิ่งกว่าถูกไฟเผารัวตอนนั้นฉันรักเธอทำไม
ดาวเนี่ยหมัดน็อกเต็มไปหมดเลย จนหลายๆหมัดเนี่ยมันพลาดมาโดนคางตัวเองแต่ข้อเด่นเยอะเพราะว่าเอาลีลาหลายๆคนมารวมกัน
และคะแนนของทั้งคู่คือ ชนะประมาณ5แต้ม
988 ต่อ 993 นะครับ
ใครแพ้
5คะแนน
ดาวคำมิน
ครับ
แชมป์ cover ประจำสัปดาห์ดาวคำมิน
โอเควันนี้ต้องขอบคุณนะมาร่วมรายการกับเราใช่ไหม
ครับพี่โป้งเหน่งแล้วก็คุณดาวคำมินครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
แล้ววันนี้ศิลปินรับเชิญต้นฉบับด้วยนะครับคุณสุเทพศรีใสและคุณเก่งทัชยะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
จะมีบ้าง
รักใคร
สบายดี
ปลื้มใครอยากให้มาแข่ง cover อีกรอบกดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้กำลังใจในทาง Facebook /กิ๊กดูได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าฮากับเงาเสียงพี่เสดิร์ด
สวัสดีความรักสวัสดีความเหงาสวัสดีความเศร้าขอเสียงหน่อย
เอาให้บันเทิงเท่านี้นะ
เอา
ให้บันเทิงเท่านี้
ใช่
ผมไปเป็นนักร้องแล้วผมไม่มาเล่นละครแล้ว
เงาเสียงพี่เสดิร์ด
รักคนโทรมาจังเลย
ร้องดีทั้งคู่
ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
ฝั่งซ้ายเหมือนแบบบางๆฝั่งขวาเหมือนแบบหนา
ๆและสนุกกับการชิงชนะเลิศ cover เพลงพี่เสดิร์ดบิ๊กทองภูมิ
ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
ๆเชื่อไหมว่าเป็นนักร้องดีๆได้เลย
เบลและกิฟซ่าเกลิเบอรี่
เลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหาร
ภาพที่แบบเหมือนดูคอนเสิร์ตใหญ่
ศุกร์ที่ 11 กันยายนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง